สวัสดีพี่น้องครับ สวัสดีตอนเช้าครับ อยู่กับช่องดั้มซิ่งซุปเปอร์ยาวครับผม วันที่สองของการทำงานหลังปีใหม่ครับ <coughs> งานปรับนาครับผม เมื่อวานย้ายมาตอนค่ำๆนะครับ เพิ่งเริ่มลงทำได้มาประมาณนี้ครับผม มันต่ำลงไปข้างล่างครับ ต่ำลงไปอย่างนี้ครับ เราจะกวาดดินจากตรงนี้ลงไปครับ ของกัปตันโลนเฮ็ดเป็นหนาเป็นหนาไปครับผม น่าจะทำประมาณสองวันครับ วันนี้จะเสร็จงานนี้กับงานโน้น พรุ่งนี้ก็จะมาเก็บงานนี้ครับผม ครึ่งวัน น่าจะจบครับ เหมางานก็ต้องกะใส่เวลาครับพี่น้อง อ่านใส่เวลา ว่าเราจะใช้เวลาประมาณกี่วันครับ ทำแบบไหนครับ มองถูกก็มีกำไร มองผิดก็ขาดทุนครับ หรือว่าบางคนก็ไปพูดเอากำไรเยอะเกินไป เอาแบบ เอ่อ สูงๆไว้เลยจั่งซี้ครับ มันก็เฮ็ดให้ลูกค้า ลูกค้าเพิ่นก็สิแบบว่า เอ่อ จั่งใดล่ะ พี่น้อง ลูกค้านี่สิเฮ็ดนำเที่ยเดียวก็หลาบเลยครับ เบิดหลายจั่งซี้นะครับ อืม แต่สำหรับทีมงานของเรานี่ครับ เวลารับงานนี่ผมสิคำนวณ คำนวณเวลาครับว่าสิเฮ็ดประมาณใดครับ เฮ็ดแบบใด จะสิใช้เวลาประมาณเท่าใดครับผม แล้วก็สิตีประเมินราคาที่เราสิเฮ็ดงานออกมาแล้วก็ เอ่อ บวกเวลาที่เราสิใส่เข้าไปครับ สมมุติว่ารถคันนี้เราเฮ็ดงานอยู่ที่มื้อละประมาณหมื่น หมื่นสองถึงหมื่นห้าจั่งซี้ครับ หนึ่งหมื่นห้าพันถึงไอ้หนึ่งหมื่นสองพันถึงหนึ่งหมื่นห้าพันต่อวัน บวกน้ำมันบวกคนขับครับ จากงานนี้ผมตีไว้ สามหมื่นครับเนี่ย ผมก็ต้องหมายความว่าผมต้องเฮ็ดงานบ่เกินสองมื้อครึ่งนะครับ อืม ต้องให้เสร็จ พยายามทำให้เสร็จสองวันครับ อืม หรือไม่อย่างช้าก็สองวันครึ่งครับผม สองวัน พยายามทำสองวันครับให้จบครับ วันก็เริ่มเริ่มลงเฮ็ดไปประมาณสองชั่วโมงครับเมื่อวานก่อนค่ำมื้อนี้ก็สิเฮ็ดทั้งมื้อครับทั้งวันก็น่าจะเกือบแล้วครับมื้อนี้งานหนึ่ง อันนี้งานนี้บ่ได้เฮ็ดหลายครับ งานนี้ก็แค่เกามาใส่ทางนะครับ เกามาปั้นทางเอาเสร็จไร่นี้แล้วก็กับเสร็จไร่นี้ก็ส่ำส่ำแล้วครับ ครับมันต่างระดับครับก็ต้องกวาดลงไปถมครับผม ครับ งานนี้ก็เรียบร้อยลงไปครับ เสร็จลงไปแล้วครับหนึ่งงาน ทั้งหมดมีสามงานครับ เรียบร้อยลงไปแล้วหนึ่งงาน เหลืออีกสองครับ งานนี้แต่ว่างานนี้จะใหญ่กว่าหมู่ครับพี่น้อง ปรับทางนี้ลงประมาณยี่สิบเซนนะครับ ยี่สิบ ยี่สิบสามสิบเซน ยี่สิบกว่าเซนครับ มาเพิ่มทางนี้ขึ้นยี่สิบเซนครับ ค่าคงที่ครับผม ค่าต่างกันระหว่างฝั่งนี้กับฝั่งที่มันต่างกันอยู่ที่ประมาณ เอ่อ ยี่สิบสามสิบเซนครับ สามสิบสี่สิบเซน เราก็ตัดทางนี้ลงยี่สิบเซน เพิ่มทางนี้ขึ้นยี่สิบเซนครับ มันก็จะได้พอดี ระนาบพอดีครับ นี่ครับ เจ้าของนาบ่ต้องมาไถอีกครับบัดเขามาหว่านได้เลย พอดีครับพี่น้อง ฝั่งนี้ต่ำลงยี่สิบฝั่งนี้สูงขึ้นยี่สิบครับได้ค่าระดับพอดี ทางนี้ทางนั้นก็ต้องให้ฝนตกครับ เวลาฝนตกมานั่นแหละถึงจะหูร้อยเปอร์เซ็นต์ครับว่ามันค่อยทางไหนเอียงทางไหนครับ แต่ตอนนี้ นะครับเฮากะเบิ่งด้วยสายตาครับผม โอเคครับผม งานนี้เสร็จลงไปครับ ก็เดินมางานนี้ต่อ งานนี้ก็ทำเช่นกันครับแต่ว่างานนี้จะได้ปั้นคัน เสริมคันคูครับให้เป็นทางรถนะครับ เอาไปทางโน้นก็พอดีเอาดินทางสูงนี่ครับลงมาใส่ ขึ้นมาใส่ทางถนนครับ ทีนี้ก็ฉีกตรงนี้ครับลงไป ไล่ลงไปข้างล่างนะครับมันจะเสมอพอดีเลย <coughs> ฉีกอยู่หม่องสันปันโน่นนี่ครับลงไปใส่หม่องลุ่มมัน ปั้นคู่ขึ้นเสริมจักหน่อยนะครับมันสิได้พอดี โอเคครับบัด ซื้อแนวกินสวยก่อนบัดนี้ กับข้าวเที่ยงก่อนครับ